วันนี้น้องมดก็จะมาอัดเม็ดอาหารให้น้องไก่ได้กินกันอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ
ค่ะ
น้องมดใช้วัตถุดิบที่อยู่รอบๆฟาร์มไก่มีอะไรบ้างอย่างแรกเลยนะคะ
อย่าง
นั่นก็คือแหนแดงของเรานั่นเองค่ะ น้องไก่ชอบกินกันมากๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้น้องมดจะไปอัดเม็ดให้เลยอย่างที่2นะคะ
และอย่าง
นั่นก็คือมะละกอค่ะ สุกคาต้นอีกแล้วนะคะ โดนน้องกระรอกมาเจาะกินไปอีกแล้วอย่างที่3นะคะ
และอย่าง
ขาดไม่ได้เลยค่ะ นั่นก็คือหญ้าหวานอิสราเอลน้องมดนะคะ
ค่ะ
ก็อัดเม็ดอาหารให้น้องไก่กินอยู่เป็นประจำเลยค่ะ พืชผักต่างๆนะคะ
ค่ะ
น้องมดก็หารอบๆฟาร์มที่มีอยู่เลยค่ะ อยากให้น้องไก่ได้กินพืชผักผลไม้ในเม็ดอาหารน้องๆไก่นะคะ
ค่ะ ด้วย
มายืนรอด้านหลังกันใหญ่เลยค่ะ สงสัยจะหิวแล้วแน่ๆเลยค่ะ และวัตถุดิบที่เราจะมีเพิ่มด้วยนะคะ
ค่ะ
นั่นก็คือรำข้าวกับข้าวโพดด้วยค่ะทำการใส่แหนแดงหญ้าหวานนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มะละกอที่สับเรียบร้อยแล้วใส่รำข้าวแล้วก็ข้าวโพดลงไปเลยค่ะทำการคลุกเคล้าให้เรียบร้อยแล้วก็พร้อมเปิดเครื่องเลยค่ะ
แล้วก็
ตอนนี้จะเป็นเครื่องอัดเม็ดไอเทค
ค่ะ
8 แรงม้านะคะ ว้าวน้องมดทำการใส่วัตถุดิบลงไปนะคะ ก็อัดเม็ดออกมาให้เป็นแบบนี้เลยว่องไวสุดๆเลยค่ะใช้เวลาในการอัดเม็ดแป๊บเดียวค่ะ
ค่ะ
ออกมาเยอะแบบนี้เลยค่ะ เครื่องอัดเม็ดไอเทครุ่น
ค่ะ
Super Power 8 แรงม้า เป็นมอเตอร์ที่แรงที่สุดในการใช้ไฟบ้านนะคะ ไฟบ้าน 5 แอมป์ใช้งานได้เลยทำให้อัดเม็ดได้เร็วได้ดีไม่ติด
ค่ะ
เป็นตัวช่วย
ค่ะ
save ต้นทุนอัดเม็ดปุ๋ยอัดเม็ดอาหารได้อย่างมีประสิทธิภาพ และในเม็ดอาหารที่น้องมดอัดมานี้นะคะ
ค่ะ
น้องไก่ก็ได้กินอาหารที่หลากหลายค่ะ มีทั้งพืชผักผลไม้ตอนนี้เป็นระบบ
ตัวนี้นะคะ
3 ลูกกลิ้งนะคะทำงานได้รวดเร็วมากๆสามารถอัดอาหารปลาอาหารไก่อาหารหมูแล้วก็สัตว์อื่นๆได้เลยนะคะ
ค่ะ
น้องไก่ก็จะได้กินอาหารสดใหม่ทุกวันเลยค่ะเม็ดที่อัดออกมาก็สวยมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ทำการอัดเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องมดก็ทำการปิดเครื่องใส่กะละมังเลยค่ะ แล้วก็ลองโยนไปให้น้องไก่ได้กินนะคะ น้องไก่แย่งกันกินเลยค่ะ วันไหนที่น้องมดอัดเม็ดอาหารให้น้องไก่นะคะ
ค่ะ
น้องไก่ก็คือลุมกินกันสุดๆเลยนะคะไม่ใช่แค่คนนะคะที่ชอบกินอาหารสดใหม่ค่ะ
ไม่
น้องไก่ก็ชอบเหมือนยิ่งเป็นอาหารที่มีแร่ธาตุนะคะ
และกัน
แล้วก็พืชผักผลไม้ครบถ้วนโปรตีนสูงยิ่งดีต่อน้องไก่เลยค่ะ
โปร
ให้เสร็จโรงเรือนหนึ่งแล้วนะคะ น้องมดก็จะพาไปให้อีกโรงเรือนหนึ่งค่ะ น้องไก่ก็ลุมกินกันใหญ่เลยนะทุกครั้งที่อัดหัวอาหารให้น้องไก่นะคะ
ทุก
จะสังเกตได้เลยค่ะว่าน้องไก่ลุมแย่งกินกันตลอดเลย มีเครื่องอัดเม็ดไอเทค
เลย
8 แรงม้า 3 ลูกกลิ้งตัวนี้นะคะ สุดยอดเลยค่ะ
ค่ะ
ลดต้นทุนค่าอาหารได้นะคะ แล้วก็มีมาตรฐานบริการหลังการขายก็ดีมากๆเลยค่ะ
บริ